สูงวัยไม่ใช่เรื่องแย่ แค่เสริมโปรตีนทุกวัน ชีวิตก็มีความสุขได้ทุกวัน กิฟฟารีนวีแกนมัลติแพลนท์โปรตีน โปรตีนคุณภาพจากพืช พร้อมกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ทุกวัย ทุกวัน วีแกนโปรตีน
โปรตีนคือเสาหลักของร่างกายนะคะ แต่ละวันควรจะรับประทานให้เพียงพอต่อความต้องการค่ะ ซึ่งโดยเฉลี่ยนะคะ ร่างกายควรได้รับโปรตีน หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราน้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม ก็ควรจะได้รับโปรตีนอย่างน้อย หกสิบ กรัมต่อวันค่ะ สำหรับความต้องการโปรตีนในกลุ่มบุคคลแต่ละช่วงวัยนะคะ จริงๆแบ่งออกได้หลายกลุ่มเลยนะคะ เด็กเล็กวัยรุ่น ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย หญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความต้องการโปรตีนแตกต่างกัน ลองชมตารางนี้ดูได้นะคะ ส่วนคนที่ต้องการดูแลรูปร่าง ควรได้รับโปรตีนต่อวันอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสอง กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลค่ะ ก็จะสูงกว่าคนทั่วไปนะคะ แหล่งโปรตีนค่ะ มีด้วยกัน สอง แหล่งหลักๆ มาจากโปรตีนจากสัตว์นะคะ ก็คือนม ผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อสัตว์ ไข่นะคะ แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ระบบย่อยการทำงาน การย่อยเนี่ยจะย่อยยากค่ะ แล้วอาหารเหล่านี้นะคะ ก็นอกจากย่อยยากแล้วเนี่ยยังมีไขมันสูงด้วยนะคะ ก็มี เอ่อ เงื่อนไขหลายๆอย่างค่ะ แต่เราก็ควรจะทานโปรตีนจากสัตว์จำนวนหนึ่งนะคะ ต่อมาแหล่งที่สองคือโปรตีนจากพืชค่ะ ได้แก่ถั่วธัญพืชต่างๆ ที่จะเป็นโปรตีนสะอาดนะคะ ไขมันน้อย ไม่ก่อให้เกิดโรคค่ะ เป็นพฤกษเคมีที่มีประโยชน์นะคะ และดีต่อสุขภาพค่ะ หก เหตุผลที่คนเราควรจะรับประทานโปรตีนจากพืชนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้ปริมาณโปรตีนเข้มข้นสูง ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เทียบเท่าโปรตีนจากไข่ขาวและนมค่ะ ข้อสอง โปรตีนจากพืชจะย่อยง่าย ดูดซึมง่าย ข้อสาม ลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ ข้อสี่ ให้แคลอรี่น้อยกว่า ห้า ไขมันดีมากกว่า หก ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ส่วนโปรตีนจากพืชนะคะของกิฟฟารีนของเราค่ะ เป็นโปรตีนพืชชนิด isolate โปรตีนบริสุทธิ์ที่แยกเอาไขมันและน้ำตาลออกไปแล้วนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากน้ำเต้าหู้ทั่วไปค่ะ ทำให้เราเนี่ยจะได้ปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นสูงสุดนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในร่างกายของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดโปรตีนโดยการเสริมโปรตีนคุณภาพสูงจากพืชค่ะ ด้วยวีแกนมัลติแพลนท์โปรตีนของเรานะคะ ตอนนี้มี สอง สูตรด้วยกันค่ะ สูตร original นะคะ จะเป็นซองสีเขียวค่ะ จะมีรสชาติหวานนิดๆนะคะ และสูตรใหม่ล่าสุดค่ะ สูตรไม่หวานนะคะ ก็ถูกใจใครหลายๆคนเหมือนกัน ทั้งสองสูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ และผู้ที่รับประทานเจ ทานได้อย่างมั่นใจค่ะ เพราะว่าแหล่งวัตถุดิบที่นำมาทำโปรตีนของเรานี้นะคะ vegan ของเราเนี่ย โปรตีนสกัดมาจากถั่วลันเตานะคะ สีทองค่ะ นำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ และสกัดจากถั่วเหลือง นำเข้าจากอเมริกาค่ะ รวมถึงมอลต์นะคะ นำเข้าจากประเทศอังกฤษด้วยค่ะ ความเหมือนกันนะคะ ของทั้งสองสูตรนี้ก็คือให้โปรตีน หนึ่ง ซองเนี่ยสูงถึง สิบเอ็ด กรัมค่ะ พลังงานแคลอรี่ต่ำนะคะ หนึ่ง ซองเพียง ห้าสิบ แคลเท่านั้น มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะคะ ที่ร่างกายต้องการ มีแคลเซียมและวิตามินดีสูง ไม่มีแลคโตส ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เหมาะกับใครบ้าง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย ทุกคนในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักสุขภาพ เด็กวัยเรียน คนวัยทำงาน คนทำงานหนัก ผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพนะคะ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้ที่ต้องการดูแลรูปร่างผิวพรรณ ผู้ที่ทานมังสวิรัติ คนที่ใช้สมองทำงานหนัก กำลังเรียน อะไรแบบนี้ รวมถึงผู้สูงวัยด้วยค่ะ ค่ะ คือเหมาะกับทุกท่านจริงๆเลยนะคะ ก็มีสองสูตรด้วยกันค่ะ สูตรไม่หวานนะคะ มาใหม่ล่าสุด แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนตัวพรชนกเนี่ยชอบสูตรนี้มากๆเลย เพราะว่าดื่มง่ายจริงๆ สูตรหวานก็เหมาะนะคะ กล่องสีเขียวแบบนี้ หนึ่ง กล่องนะคะ จะบรรจุ สามสิบ ซองค่ะ ถ้าทานวันละซองเนี่ยก็ได้ หนึ่ง เดือนเต็มเลยนะคะ แต่ถ้าเราทานเช้า หนึ่ง ซอง เย็น หนึ่ง ซอง จะได้ สิบห้า วันค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ทัก ไลน์ แอดนะคะ มาสอบถามสั่งสินค้าได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยโปรตีนจากพืชค่ะ